สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่มารีวิว ทรังค์ ซุปเปอร์ไซย่า นี่มันร่างอะไรวะ ร่างสองหรือร่างสามอ่ะ ไม่แน่ใจ จำไม่ได้ แต่ประเด็นน่ะตัวเนี้ยพี่ขอเท้าความก่อน พี่อะเข้าไปใน กลุ่มซื้อขายพวกดราก้อนบอลเนอะ แล้วตัวเนี้ยคือพี่อยากได้มากเว้ย ก็ไปติดต่อถามซื้ออะไรอย่างเงี้ยหลายเจ้านะ แต่คือแบบ เหมือนแบบว่าเขาอยู่ไกลเว้ย แล้วพี่ชอบแบบซื้อแบบยื่นหมูยื่นแมวอะ คือมันปลอดภัยทั้งคนซื้อและคนขายไง เออใช่ไหม คราวนี้เสร็จก็ตกลงไม่ได้ แล้ววันนี้เลย พี่แวะไปที่ ตึกของเล่นที่เมกะพลาซ่า ใช่ไหม แล้วคราวนี้ เผอิญไปเจอร้านหนึ่ง ให้เขาไปหา แล้วหาได้เว้ย โอ้โห แบบดีใจมาก แต่แม่งแพงเว้ย แอบกระซิบนิดนึงว่าแพงกว่านิดนึง แต่ก็ไม่สนใจ เพราะว่าอยากได้มาก ตัวนี้อยากได้มากนะครับ แล้วก็ไปถามเขาว่า เอ้ย ตัวเนี้ยทำไมไม่ค่อยเห็นมีมาขาย เขาบอกว่าตัวเนี้ย มันเป็นตัวจับฉลาก ของที่ญี่ปุ่น ซึ่งเราก็แบบว่า เฮ้ย มันญี่ปุ่นแท้หรือเปล่าใช่ไหม คราวนี้เสร็จ พี่เลยได้ดูจากตรงนี้เว้ย พี่จะให้ดูตรงนี้ เนี่ย เขาบอกว่า ถ้าเป็นสติกเกอร์สีทองคือญี่ปุ่นแท้ แต่ถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์สีเงินจะเป็นพวกฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เลยเพิ่มคุณค่าทางจิตใจ ก็เลยแบบว่า happy มาก แล้วดูคือนี่มือนะเว้ย นี่คือแบบตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ตัวนี้ชอบมากจริงๆ แล้วประเด็นคือบอกให้พี่เขาแกะพี่ไม่ยอมแกะเว้ย เออ อารมณ์แบบสติกเกอร์ไม่ยอมแกะเว้ย เราเลยมาแกะพร้อมๆกันเว้ย เดี๋ยว อันนี้ใช้อะไรแกะดีวะเนี่ย ใช้มือแกะนี่แหละวะ แล้วยังไงอะ สติกเกอร์ยังไงอะ เราแกะยังไง อ๋อ <laughs> แล้วแกะตามปกติดิ เฮ้ย คือพี่เขาไม่ยอมแกะให้เลยนะเว้ย นี่ขนาดซื้อมาก็ยังไม่ได้แกะเลยนะเว้ย คือ คือ เออ แล้วก็ นี่ นี่ดูพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆ แกะพร้อมๆกันเลย บอกเลยว่าแกะพร้อมๆกัน ตัวนี้ชอบมาก ชอบจริงๆ โอ้ เป็นตัวจับฉลากที่ญี่ปุ่น คือเหมือนแบบว่าต้องจับฉลากเท่านั้นถึงจะได้ พี่ก็เลยแบบว่า จริงเปล่าวะ <laughs> แต่เขาบอกว่ามี เนี่ยเนี่ย อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เนี่ย เขาบอกว่ามันจะมี A B C D E อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นตัวจับฉลากเว้ย พี่ก็เอาโอเค โอเค โอเค เชื่อ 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 <laughs> คือไม่รู้เรื่องเว้ย คือไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนะ แล้วมันต้องแกะตัวนี้อีกทีนึงวะ เออ ไม่แกะมาแกะพร้อมๆกันเลยนะเนี่ย ออกมาไม่ใช่ตัวมันนี่ร้องนะเนี่ย อ่า ยังไงวะเนี่ย อ๋อ เอายังไงวะเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้ย อ๋อ โอ้โห ตรงนี้ยังไม่แกะเลยอะพี่น้อง โอเค คือเหมือน เหมือนเปิดซิงเลยเว้ย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มากพี่น้อง ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ย ชอบ ชอบมากเลย ตัวนี้ชอบมากเลย อือหือ โอ้โห ไม่ได้แกะเลยเว้ย เฮ้ย ต้องแกะ อือหือ รู้สึกว่าน่าจะ น่าจะ ไม่มีร่องรอยการแกะเลยเว้ย คือสติกเกอร์เป็นแบบของมันเลยอ่ะ โอ้ แม่เจ้า โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้โห แต่จริงๆแล้วเนี่ย พูดตามตรงนะ คือสีสันเนี่ย สู้มังงะไม่ได้อะ ถ้าไปดูคลิปเก่าของพี่อะ ที่พี่แอบขิงเบจิต้าเนาะ คือต้องบอกเลยว่า มังงะสวยกว่า อ่ะ ไม่โกหกกัน เออ มังงะสวยกว่า แต่อันเนี้ยคือ ใจรักเว้ย ตัวนี้บอกเลยว่าใจรัก โอ้โห ดูพี่น้อง ยังรอ ยังรอ โอ้โห มันต้องมีการตั้งโชว์เกิดขึ้นให้แม่งตัวใหญ่นะเว้ย โอเค ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง แล้วในนี้มันมี มันเหมือนมันมีอะไรบอกหรือเปล่าว่า Made in Japan ไม่มีปั๊มตาอะไรเหรอ <laughs> คือพี่ไม่รู้ไง อารมณ์คือพี่ไม่รู้ไง ไม่มีเลย แต่ก็โอเคอะ แต่ถ้าทำเป็นสีมังงะนี่แบบ คงสวยโคตรเลยอะ ต้องบอกเลยคงสวยโคตรเลยอะ ก็มารีวิวตามนี้เลยครับพี่น้อง หวังว่าคงจะมีคนชอบทรังค์แบบพี่นะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีหุ่นโมเดลอะไรใหม่ๆมา แล้วพี่จะมาขิงให้ดูใหม่นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไม่ไหวไม่ไหว ลืมเสียงแหบ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ